สวัสดีค่ะ ชื่อแตงชื่ออะไรคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อ่า วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในหัวข้อ ผลไม้ ผลไม้ อ่า เรามาดูคำที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ คำว่าอะไร ส้ม ภาษามือ ส้ม ดูนะคะ เอามือวางไว้ที่คางแบบนี้ ส้ม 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 คำต่อไปค่ะ เงาะ กำมือ เอามือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เอามือ เงาะ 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 คำต่อไปค่ะ กล้วย ดูนะคะ เอามือขึ้นมาแบบนี้ อีกมือทำแบบนี้ค่ะ เป็นเปลือกกล้วย กล้วย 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 โอเคค่ะ คำต่อไป มะละกอ มาดูซิมะละกอเราจะทำภาษามือกันแบบไหน อ่า ยกมือขึ้นมา มะละกอ มะละกอ ถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะ แตงโม แตงโม เอามือขึ้นมาแบบนี้ แตงโม แตงโม เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องแพทนะคะ ดูรูปภาพแล้วก็ทำเองนะคะ คำที่หนึ่ง ส้ม คำที่สอง อ๋อ ถูกต้องค่ะ คำที่สาม กล้วย ถูกต้องค่ะ คำที่สี่ มะละกอ มะละกอ ถูกต้องค่ะ คำสุดท้าย แตงโม ถูกต้องค่ะ วันนี้เราเรียนคำ หัวข้อผลไม้ไปเท่าไหร่คำคะ ห้า ห้าคำ มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง หนึ่ง อะไร ส้ม อ่าสอง อ่าเงาะถูกต้องค่ะสาม อ่ากล้วยถูกต้องค่ะสี่ กล้วยไปแล้วค่ะ กล้วยไปแล้ว อะไร อ่าถูกต้องค่ะมะละกอห้า โอเคค่ะเก่งมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็สัปดาห์ต่อไปเราจะมาเรียนกันในหัวข้อสัตว์นะคะ โอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ